เซนครับ Official
โอ้ย
ไอ้ยอด
อะไร
ไอ้เหี้ยอะไรคนจะหลับจะนอนไอ้ยอด
โอ้ยอะไร
ยอดยอด
อะไรอะไรออกมาแล้วเนี่ย
เอ้ยไอทำไมเสียงดัง
ไม่ได้ไอเอามึงดูกูหุบปากละดูหุบปากละ
เหมือนโดนตูดเลย
ไม่ใช่กูห้องข้างเปล่าไอ้เหี้ยไหนไหนฟังเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาหูฟังใกล้ๆก่อน
เอ้า โอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ย
อาการหนักแล้วพาเขาไปหาหมอไปพี่
มัน ฮัลโหลคุณ
ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยว คุณเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
เปล่าครับพอนิดหน่อยครับ
เปล่าโอเคครับโอเคนั้นก็ไม่เป็นนั้นก็นอนต่อไป
งั้นนอนต่อไปฮะไปนอนต่อไปไอ้เดี๋ยวฟังนี้มันไม่เป็นไรจริงป่าวะ
ไม่เป็นไรบอกว่า
ไอ้เหี้ย
ไปเถอะครับเอาชิต
เอา คุณมาไปหาหมอเถอะนะ โอ้ยแป๊บนึงนะ
เอ้ยลงไปก่อนเลยเดี๋ยวผม
โอเคคุณไปข้างล่างก่อนดีกว่า
ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขออะไรแป๊บนึงนะ
ฮะมึงจะทำอะไรห้องมึงเนี่ย
โอเคไม่มีอะไรไปเลยไปเลยไปเลยเสร็จละ
เอ้ยไม่รู้
The fuck ทำอะไรวะ
เอ้ย
ไม่มีอะไรจริงละไป
ไม่มีอะไร
เอ้ยฮะเดี๋ยว
ไป
โอ้ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไอ้การเอ้า
บอกว่า
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย เอ้า
มองหน้าอย่างเดียวนี้เหรอ
ไม่ใช่เอ้าไม่ไปเข้าเวรหมอเหรอ
อ๋อพี่ลืมพี่เดี๋ยวไปเข้าเมนหมอนะตดหมอด้วย
เอ้ยอะไรเนี่ยมึง เหี้ยมึงเป็นแค่พยาบาล
ไอพี่
โอ้ยยัง
เอ้ย ยัง อะไรเนี่ยไอ้อันเล็กไอ้เหี้ย
ไปเนอะ
สวัสดีครับมาหาแฟนฮะมาหาแฟนมาหาแฟนฮะ
อ๋อหัวเขียวออกไปแล้วครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ มองหน้าหาพ่อมึงเหรอไอ้สตีฟไอ้เหี้ย
คือนัดกันเราสู่ทุกคนฮะ
โน
ไอพี่ผมถามมาเลยดีแล้วไอหมอเมื่อกี้ไอหมอหัวเขียวอะเกย์นั่นอะมันเป็นหมออะไรอะ
เออ
มันเป็นหมอกี
ไม่ใช่เป็นหมอ
ไม่ <laughs>
EM EM เขา M
คนเอ็มงอมแล้วขอโทษEM
โอเคครับทุกคน ทุกคน
ทุกคนอะไร
โอเค
โอ๊ตโอ๊ต
เอางี้คือไอ้คุณผู้ดูแล
หมออะไรครับหมออะไรกูคือหมอเลย
อะไรมึงเนี่ย
คือหมออะไรกูคือหมออะไรเฮ้ย
ปะ
อีอ้อยออกไปไอ้เหี้ย
อะไรหมออะไร
หมออ้อยตาชิน
โอ้ ว่าจะชินไปนะบ๊ายบาย
เออไปได้เฮีย
เออไปเป็นหมอได้แล้วลูกไป
เดี๋ยวนั้นเรามีกัน 5คนแม่งมาเยอะชีพหาย
เอา <laughs> เออเอางี้คือตอนเนี้ยคือไอคนเนี้ยแม่งโคตรไอเสียงดังเลยคุณก็ได้ยินใช่ไหมคุณผู้ดูแล
ใช่ครับผมก็นอนอุตส่าห์หลับฝันดีแล้วว่า
โอ้โอ้โอ้ยเฮียโคตรดังเลยครับ
โอเคครับ
โอ้ย
<laughs>
เอ้ยมึงอย่าเปลี่ยนไปเป็นมาดิไอ้โง่ไอ้นัชนนท์ไอ้เหี้ย
โอ้ขอโทษครับผมไม่เอากันแล้วเนาะบ๊ายบาย
อีเดือน
เอางี้
ก็
ใครมีรถบ้างเนี่ยผมเอารถไปซ่อมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่ครับได้รถแล้วครับ
<coughs> เอ้าเอ้ยเอารถมาไหนวะคุณไปทุกคน
เมื่อกี้ผมแอบอยู่ครับไปเราไปโรงพยาบาลดีกว่า
เอ้ยคุณตังคุณนั่งในบ้านคุณนั่งในรถซี่นั่งข้างนอกเดี๋ยวมันยิ่งสูดอากาศเข้าไปเออคุณนี่นะ
แล้วนั่งในรถแอร์มันเย็นกว่าไม่ใช่เหรอ
เออ ไอ้กูมาติดไอจาก ไปครับไป
ไปไปไปเออลงมาไหนวะอ้าวเดี๋ยวได้อยู่แค่นี้เองนี่หว่าเอาเดี๋ยวคุณเอาไปไหนอะ
โรงพยาบาลโรง อ้าว
อ้าวไปไหนอ่ะ
ฮะ ฮะ
อ้าว
ฮะ
อ้าว
อ้าวเข้าป่าหาละมอกกินแล้ว
ไม่ ไม่กลัวต้องอ่าวไอ้เหี้ย
โอ้ชิต
อ้าว เหี้ยอะไรนี่
โอ้ยฟักไปครับ
เอาเดี๋ยวคุณไม่ไอแล้วเหรอเอาหายใจไม่มีปะ
โอ้ยอย่าทักดิโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอเคจอดครับจอดจอ
โอ้ยไปไหนเนี่ยโอ้ย โอ้ย
ด
โอ
ไปไห้นวะโอ้ย
ย ไม่เราให้เวลาเตรียมหมอเตรียมตัวก่อน
อ๋อหมอไม่
เออ ไปครับหมอมาแล้วตอนนี้หมอมาแล้ว game sense มาแล้วจังหวะนี้ไปครับลง
โอเคลงคุณตั้งอ่ะคุณนั่งวีลแชร์หมอเอ้า
อ้าวหายไปไหนอะ
เกมเซนเกียอะไรนี่
หมอครับ
หมอ
เอ้ยสถานที่นี่มันคุ้นๆไงวะ
หมอ
นั่งรอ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 
หายไปไหนอะ นั่งรอ
คิดดีแล้ว
โอเคนั่งรอ
เมื่อไหร่หมอ
เฮ้ยเอาบัตรประชาชนมายัง
เออแบบประชาชนอะ
อ๋อ เอามาแล้วขอ
ไหนไหนเออโอ้โห ใหญ่เท่าบ้านเลย เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
อะไรวะ
ครับมือถือผม
หมอ
iPad
เอ้า
อ้าว
เอ้ยหมอ
เอ้า เอาหมอ
โอ้ย
เดี๋ยวมาครับมาทำอะไรครับ
เอามึงเป็นหมอจริงเหรอคุณว่าไม่จริง
เอ้ยเป็นหนึ่งนะหมอบอกหมอเกย์
เออ ไม่ใช่มัน
ไม่พูดเล่นเฉยๆพูดเล่น
อ๋อ
เออคุณหมอไปยืนตรงเคาน์เตอร์ดิเออคุณหมอคือวันนี้เนี่ยไอคนเนี้ย
เออ หมอ
กู
คือ
อะไร
ไอคนเนี้ยมันไอทั้งวันเลยไหนมึงไปบอกอาการหมอดิไปบอกอาการหมอดิ
ผมไอแบบไอนิดหน่อยครับแบบประมาณ
โอเคครับ ครับเข้าใจแล้วเข้าใจเอาโอเคตอนนี้ก็ฉีดยา
<laughs>
แล้วก็เอาคอตรงที่ออกซิเจนครับเพื่อใช้ในการหายใจนะครับแล้วโดยไม่ไอนะมันจะได้ลื่นคอ่นะครับ
ไม เอาจริงนะตังค์ถ้าเมื่อกี้เองพูดไอเนี้ยมันจะฮากว่าเองพูดไปว่าเออพอดีผมเสี้ยนตูดครับอะไรก็พูดไป
เอาเส้นตูดเหรอครับหมอถนัดนะ
หมด
ไอ้เหี้ย เออเอ้ยหมอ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 ครับ
ไม่หมอเอ้ย
ว่าไง
คือตอนคือหมอเคยได้ยินใช่ไหมถ้าแบบอยู่ใกล้ๆกันมันจะติดหวัดด้วยใช่ปะคือไอ้ตังอ่ะมันอยู่ในรถไก่ภูดิสด้วยมันต้อง
ครับ
ใช่ใช่ใช่
รักษาด้วยปะ เออ
ใช่ใช่
รักษาด้วยครับนิดอ่ะ
โอเคโอเคเอาเดี๋ยวหมอ
พอดีผมหาแล้วครับผม
เอาไป
อ๋อโอเคครับร่างกายฟื้นตัวเร็วใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ไอ้ตังไอเลยไอใส่เลยไอ้ตัง
คุณหมอมาครับ
ใช่ครับร่างกายบางคนไม่ครับร่างกายบางคนมันไม่เหมือนกันครับ
เฮ้ย
อ๋อเอาอันนี้ไปแดกอันนี้ไปแดกไว้น้ำแดง
ตังเขาอาจจะเป็นภูมิ คนที่ภูมิคุ้มกันต่ำครับแต่ว่า
เอาไปจิ๊บก่อนไอ้สัตว์เอาไปเช่ไอ้เหี้ยเอาไปจิ๊บเอาไปจิ๊บ
หมอครับหมอครับค่ารักษากี่บาทครับ
นี่ครับจ่ายครับ
จ่ายเหี้ยยังไม่รักษาเลย
เอาไป
20 บาท บาท20 บาท
โอเคขอบคุณครับ9,020 บาทขอบคุณครับ
เอาไปครับเอาไปเอาไปผมไม่เพิ่มครับผมไม่ติปผมไม่ติปพอดีผมขโมยมาจากห้องไอ้ตังครับ
กูว่าแล้วเข้าไปทำเชี่ยเลย
<laughs>
เอาไปครับเอาไปครับเอาไปครับให้
โอ้โหเหี้ย
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนคือทำไมพอเห็นหน้าหัวเขียวคนนี้แล้วหายไอเลยวะ
เออว่ะ
ไอ
เออไปรักษาไปเข้าห้อง
ไอ
เอาไปไปไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาเออคุณหมอพาไปหน่อยดิไม่ใช่
รักษาไป
เออ
ไม่จริงๆก
หลบนะครับหลบหน่อยหลบหน่อย
เออหลบ
ารสูด
ออกห่างจาก
หลบหลบหลบ
อากาศ
นะครับเราต้องใช้
โอ้ยทำไมมันแปลกๆเฮ้ยพี่รู้ไหม
โอเคครับ ตามผมมาครับตามมาตามมา
โอ้
จะฉีดยาให้ครับ
เฮ้ยลองมาดูลองมาดูทุกคนไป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 ญาติญาติไปได้ไหมเนี่ยญาติไปได้ปะเนี่ย
เออผมจะกลับมาแล้วพี่ ญาติไปได้ญาติไปได้ญาติไปได้
ได้ครับได้ครับขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา
โอเคญาติ
ไปครับไปไปไป
ขึ้นมาครับขึ้นบนสุดขึ้นบนสุด
เอาเดี๋ยวหมออ๋อห้องนี้ห้องนี้เออ
เฮ้ยเข้ายาก
อะไรวะ
ICU บ่อนี้ห้องอะไรวะ
ฮะ
เป็นไงครับเป็นหนึ่งนะหมอขอสร้างศพก่อน
อ๋อดาดฟ้าเลยเหรอ
อะไรวะ
ดาดฟ้าเลยเหรอหมอ
ต้องรักษาด่านฟ้าครับ ครับเรา
ถือปืนน้ำเหี้ยอะไร
เป็นไม่เป็นทางหนีครับทางหนีสำหรับพวกคุณไงครับโอเคครับเฮ้ย
ทางหนี
นี่
อ๋อ
สำหรับกูด้วย
คือด่านฟ้านะครับ
ครับเอาไหนเตียงอ่ะมันต้องมีเอาไม่มีเตียงเหรอโอ้โหเดี๋ยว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 
ครับ ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เดี๋ยว
เอาคนเดียวคนเดียวคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
<laughs> คนเดียวครับไอ้โง่
ครับเชิญนอนครับ
ไปสร้างห้องเลยครับสร้างห้องสร้างห้อง
เฮ้ยอย่ากูเดี๋ยวต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่แค่นี้พอครับ
อ๋อนี่คือญาติ
อ๋อไอ้พวกเรานั่ง
เนี่ย
ญาติรออ่า
ดูแบบใกล้ๆเลยใช่ไหมครับนี่
ไอ้ครับ VIP ฝนตกก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ
โอเคครับโอเคนั่งดู
หมอครับยาสลบไหมครับ
เอาฉีดครับฉีดฉีดเอาหลบหลบหลบครับหลบมาครับหลบมาครับหลบแล้วผมต้องเอาล้อเอาล้อมาครับ
<laughs>
เอ้ยหลบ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 ก่อนเรา
ไม่อยู่ไม่อยู่ข้างใน
เอา
หลบก่อน
ไม่อยู่นะ
โอเคโอเคโอเคหลบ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 
ครับครับเป็นห้องส่วนตัวครับเอาไว้ขังหมาฮะ
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวนะผมเผยเสก
ผมเพิ่มให้อีกชั้นเอาไหมครับ
เออ
สาง่ายที่สุดครับ
<laughs>
อ้าวเอาไม่กัดละ game mode ศูนย์ด้วยครับ game mode ศูนย์เลยคุณผู้ชมครับ game mode ศูนย์ครับ
เฮ้ย
game mode ศูนย์เร็วๆ
โอเคอ่ะ
ครับ
คุณจะออกเองเอาคุณเอ้ย
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาคุณนี่
เออคุณเข้ามานะคุณเออคุณต้องเข้ามาดิ
โอเคคุณก็อยู่กับหมาไปอย่างเงี้ยแหละมันไม่กัดคุณหรอกมันจะดมแต่หำคุณ ให้หายเร็วๆนะ
โอเคเดี๋ยวเขาคงแป๊บเดียวเดี๋ยวรักษาหายไหมโอเคหมอขอบคุณมากครับ
เอาคุณหายช้านะครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอาชิบหายแล้วเอาชิบหายแล้ว
โดนยาด้วยเอา
ทำไมทำไมทำไมผมรู้สึกมึนๆนะพี่
เอานอนเลยครับนอนเลยครับเดี๋ยวเราต้องใช้ยาสลบนะครับ
ไม่ต้องให้กินอะไรก่อนสลบไหมครับ
เนี่ยสลบแล้วเนี่ยสลบแล้วเนี่ย
กินครับกิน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 ผมลืมครับผมลืมนะขอใส่ก่อนนี่ครับนี่ครับกินเม็ดหนึ่งครับ
สลบแล้วเนี่ย ไม่เอ้ยเดี๋ยวมันสลบอยู่นี่มึงปายาให้มันตื่นก่อน
เอาไปยามันตื่น
ไม่กินก่อนแล้วค่อยปายาสลบ
อุ้ย
ใช่แปลกๆโอ้ยง่วงเลยพี่ผมนอนก่อนนะพี่เดี๋ยวหายแล้วเจอกัน
โอ้ย
โอเคครับ
โอเคครับ
เราว่าเราหนีกันดีกว่าเราว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เออเราไปดีกว่า
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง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 ครับเป็นยังไงเอฟเฟกต์กีบ
อะไรวะเอฟกีฟอะไรวะ
เอฟเฟ กต์กีไปแล้ว
อ๋ออะไรวะเฮียอะไรอะอะไรเอ้ยอุ้ย
โอเคครับ
โอ้ย
คุณนะจะดูแบบมัน
ไอ้เฮีย
โอ้ย
เลือก dark ใช่ไหมครับชอบดูใช่ไหมอย่างเงี้ย
<laughs> เออไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอาทำไมเหรอครับ
เออ
หนังสดเหรอครับหนัง
ครับฮะ
สดจีเลยอ่ะ
เฮียอะไรอ่ะเอ้ามันจะทำอะไรอ่ะคุณหมออะไรรักษาดิ
หมอรักษานะคุณหมอเอ้ยคุณหมอเฮียคุณไข้
หมอไม่กินอะไรเลยเหรอครับ
เดี๋ยวดีครับเคก่อนครับอันนี้นะรีบเหรอเดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนไข้โยนออกมาคุณเจอคุณ
โอ้ชิเอาไว้แดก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 เข้าไปกรอกปาก
มันแดกไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาโล
เออ
แดกอีกแดกอีกแดกอีก กรอกปากมันกรอกปากมัน เฮ้ยผมรู้นะว่ากูทำเฮียอะไรกันเนาะ โอ้ยเดี๋ยว
เอ้า
โอเคอยากดู ตูดด้วย โอ้ค่อยโจ
โอ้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  โอ้ยคนไข้มันก็ยอมแล้วไอ้ควายอ่ะไอ้สัส
เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยโดนอะไรเนี่ย
เรียกตูดหน่อยเอาขวดแทงตูดโอ้ยเอาขวดแทงตูดเร็วโอ้ยคนไข้เจอ
โอ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย
คนไข้ท้องโอ้ยคนไข้ท้องโอ้ยอย่าท้องนะครับผมพูดให้
คุณยอดเราไปกันดีกว่าคุณยอดตัวเราไม่อยู่แล้วคุณยอดหน
รอดูรอีดูรอดูรอดู
โอ้ชิตชิตไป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 บ๊ายบีาย
ยอดหนีเร็วคุณหนีเร็วหน
ทุกคนหมอเกเอ้ยอะไรวะ
นี่แหละอู้
<laughs>
กูเจ็บคอเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ยแล้วของกระเด็นเต็มเลย
เธอยังแสนวิเศษ เธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยน ดังวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้เธอ